มีคำถามเข้ามานะคะว่าใช้เกลือผสมพรีมิกหนึ่งกิโลก็คือใช้เกลือหนึ่งโล ผสมพรีมิกสามกิโลได้ไหมนะ ถามว่าได้ไหมอ่ะก็ได้นะแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าเราเอาไปทำอะไรทีนี้สัดส่วนที่ว่ามาไปแล้วที่ว่ามาเนี่ยเอาไปผสมแล้วเอาไปทำยังไงตรงนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะแต่จากคำถามเนาะสิ่งที่อยากจะแนะนำเนี่ยก็คือถ้าสมมุติว่าเนื่องจากว่าเราไม่รู้ว่าเราผสมเราไปทำยังไงเนาะหากต้องการทำแร่ธาตุผงคำว่าแร่ธาตุผงเนี่ยก็คือเอาไปตั้งให้วัวเลียกินอย่างอิสระนะคะถ้าเป็นสัดส่วนประมาณนี้ก็คือคิดว่ามันเข้มข้นเกินไปเนาะปริมาณเกลือก็อาจจะมากเกินไปนะเพราะฉะนั้นแนะนำให้ทำให้มันเจือจางขึ้นนะคะก็คืออาจจะใช้พรีมิกสักห้ากิโลนะคะผสมกับ เกลือหนึ่งกิโลแล้วก็ลองหาตัวของไดแคลเซียมฟอสเฟตเนาะใส่เพิ่มเข้าไปเติมให้เต็มประมาณห้าสิบกิโลเราก็จะได้มวลสารมากขึ้นแล้วก็ เจือจางเกลือแล้วก็แร่ธาตุให้มันจางลงเพราะว่าแร่ธาตุวิตามินได้รับเยอะเกินไปก็ไม่ใช่เรื่องดีนะคะก็เจือจางแล้วก็ให้สัตว์กินแบบอิสระคล้ายๆกับสัตว์ป่าที่กินโป่งเนาะแล้วก็แต่ถ้าหากต้องการผสมในอาหารเนาะก็แนะนำให้ใช้พรีมิกห้ากิโลกรัมกับเกลือ ห้าถึงสิบ กิโลกรัมผสมกับอาหารหนึ่งตันค่ะ